โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทย หกหนึ่งเก้า หรือเกม One Punch Man The Strongest นั่นเอง กูจะพูดสลับกันทำไมวะ เฮ้ย แล้วประเด็นก็คือผมอะ ผมไปดูคลิปตัวเองมา กูลืมไปวันนี้มัน <laughs> คือคือผมมาทำเกี่ยวกับอัปเดตของพลังนะเมื่อวานใช่ปะเออไม่เป็นไรก็ถือซะว่าเอ่ออัปเดตไปอีกหนึ่งวันแล้วกันแต่ไม่มีวันบอกนะครับนะ เออไอ้เหี้ยแม่งกูทำอัปเดตอ่าพลังตัวเองไปซะแล้วนะครับในเซิร์ฟหกหนึ่งเก้าแล้วก็เซิร์ฟเจ็ดหนึ่งหนึ่งในเอ่อคลิปที่แล้วผมนะแทนที่จะให้ดู พี พี แม่งเอ้ยเอาไม่เป็นไรครับผมนะ ก็ถือซะว่าอัปเดต ไอ ดี ไปด้วยแล้วกันครับผมโอเค ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะในเซิร์ฟเวอร์หกสามสามนะผมอยู่ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะผมนะ ก็เซิร์ฟเวอร์หกสามสามก็เหมือนกันเลยครับผมนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายให้ทำนะผมแต่ที่รู้คือเรามีกิจกรรมของบาคุซันนะผมนะ <coughs> ที่เราจะเอาเป็นตัวของอะไรนะหินปีศาจนั่นเองนะผมตอนนี้ผมมีตั๋วแดงสิบใบแล้วก็ตั๋วม่วงสิบใบครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราจะสุ่มตั๋วแดงกันก่อนก่อนที่เราจะสุ่มตั๋วแดงไหนๆก็ไหนๆแล้วอัปเดตกันหน่อยละกันนะเรื่องพลังอะไรต่างๆนะผมนะถึงจะไม่นับเป็นวันแต่ก็ถือว่าอัปเดตไปในตัวนะผมนะตอนนี้ล่าสุดนะผมผมอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสองนะผมนะผ่านด่านอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบสามผมแล้วก็ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นทัศมกีผมสามหนึ่งสามนะผมนะหรือสามร้อยสิบสามนั่นเองและกิลกับผมอยู่ที่สี่สิบหกนะผมนะอ่ะถือว่าอัปเดตกันหน่อยละกันนะผมเนาะเออถ้าไม่อัปเดตมันก็แปลกๆเนาะส่วน พี พี เนี่ยผมยังเล่นอยู่นะครับผมยังเล่นอยู่ตลอดนะผมแต่ตอนนี้ไม่รู้มีคนตีผมปล่อยผมดูแป๊บก็ยังไม่มีคนตีนะครับถึงก่อนอันนี้จะมีคนตีก็เถอะอาจจะเบื่อผมแล้วมั้งผมก็ไม่รู้นะครับโอเคเราไม่ต้องพูดเยอะกันดีกว่าครับผมในเซิร์ฟเวอร์หกสามสามเนี่ยเราจะเกลือเหมือนเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้ากับสามทุยสามเฮียอะไรเจ็ดหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่านะผมนะแน่นอนว่าผมก่อนที่เราจะไปเนี่ยด้วยความที่เซิร์ฟเวอร์ในนี้มันจะไม่ใช่เซิร์ฟดีสายแล้วกันสายศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เก้าอะไรเงี้ยมันเยอะนะผมนะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกสายที่อายุเยอะยืนนะผมทุยอายุเยอะที่สุดนะผมนะอายุเยอะยืนคือเฮียอะไรวะอ่า นะผมนะเอาละเรามาดูกันดีกว่านะผมนะเราจะได้อะไรเริ่มแรกเนี่ยแน่นอนครับผมเราต้องไปที่ตั๋วแดงก่อนตั๋วแดงเนี่ยถามว่าผมอยากได้อะไรแน่นอนครับฟีนิกแมนนั่นเองนะผมนะถ้าผมได้ฟีนิกแมนเนี่ย ผมก็น่าจะไม่ต้องสุ่มตรงนี้ด้วยซ้ำนะผมนะแต่ว่านั่นแล้วผมนะตรงนี้ก็อู้สี่สิบเก้าใบแล้วเหมือนกันเว้ยเฮ้ย อ่าหมายถึงไอ้ตรงขีดขีดข้างล่างบอกสี่สิบเก้าทับแปดสิบนะผมโอ้ก็ถือว่าสุ่มมาเยอะเลยเนี่ยโอเคเรามาดูว่าเราจะได้ฟีนิกมาหรือเปล่าทำสูตรก่อนนะผมนะสูตรรูเตี๋ยวเสียรูตูดเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนละเรื่องนะ โอเคผมมาเรามาเริ่มกันดีกว่าผมสาม สองหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ไปนะครับ ขอเป็นฟีนิกแมนนะครับผมนะรอบที่แล้วเราทำไปห้าครั้งรอบนี้เราใช้สูตรเดิมผมสามครั้งพอนะครับมา เรียงแสงครับรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สามครับผม ปึ๊บโอเค โอ้โหไม่ค้างเลยทุกคน ผมว่ามันไม่ออกนะเนี่ยอ่ะลองดูแล้วกันนะผมนะแต่น่าจะไม่ออกครับผมมันไม่ค่อยค้างอ่ะ ออกปะไม่ออกครับมันไม่ค่อยค้างครับผม นะผมรู้นิสัยเกมครับมันเป็นอย่างนี้นะผมนะมันไม่ค่อยค้างนะ โอเคมาเราก็สุ่มไปแล้วสิบใบนะผมนะก็ อ่าตรงนี้น่าจะได้อ่านี่ได้สองใบครับผมตรงนี้อ่าโอเค มาต่อแล้วผม สิบใบตัวม่วงเราจะได้อะไรนะครับผมนะเราจะเริ่มที่สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม เราก็ใช้สูตรเดิมครับผมแต่รอบนี้ผมจะทำเป็นสี่ครั้งครับผมนะ มาเรื่องแสงสี่รอบครับผม รอบที่หนึ่ง รอก่อนครับ รอบที่สองอืม รอบที่สาม รอบที่สี่ทุกคน รอบที่สี่ โอ้โหไม่ค้างว่ะทุกคนผมว่าผมเกลือแน่เลยวะมันมันไม่ยอมค้างทุกคนนะ โอเคผมเลือกเป็นอาชูล่านะครับหินนะที่ผมเอามานะผมนะ เฮ้ยเฮ้ยออกเว้ยแต่มันมันไม่กระตุกอ่ะผมไม่รู้มันจะได้ป่ะลองดูก่อนนะครับ อ่า อืม เอออืม อ่า โอ้ยบิดขี้เกียจอ่ะอืม โอ้ยอืม โอ้ย อืมทำไมรู้สึกว่าวันนี้แบบว่า อืม โอ้บิดขี้เกียจอืมอืม อ่า ก็แบบว่า พี่มากับดวงอะน้องนะ อ่า นะน้องนะ พี่มากับดวง นะน้อง นะอืมถามว่าผมจะเอาฟีนิกแมนไหมเดี๋ยวเขาเอาทีหลังก็ได้ผมเพราะว่าตอนนี้อ่าทางตัวของอาชูล่าออกมาแล้วผมแล้วอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าตัวของอาชูล่าเนี่ยผมไม่เคยได้เลยผมไม่เคยได้เล่นเซิร์ฟไทยเลยแต่ ก็แบบว่า ไม่อยากจะโม้ครับ นะ พอดีว่าพี่มากระดวงอะน้อง พี่รู้พี่รู้น้องน้องไม่ต้องพูดครับพี่รู้ว่าน้องจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็โดนแก้แล้วโอ้ยมันเล่นไม่ได้แล้ว จำคำพี่ไว้นะครับ กูไม่สนกูชอบของกูกูจะเล่นนะ นะครับ หลายคนบอกว่าอุ้ยพี่ เอ้าแล้วแบบนี้พี่จะทำเลยใช่ไหม น้อง พี่ไม่ได้ทำใน อี พี นี้หรอก เพราะอะไรอ่ะเหรอ เพราะพี่จะทำคลิปแยกยังไงล่ะ <laughs> วันนี้สามคลิป <laughs> คุยนะครับแล้วก็ลืมแคปหน้าจอไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมค่อยแคปตอนอ่าผมดูในคลิปก็ได้ครับผมนะ ก็ ไม่อยากจะโม้นะเพราะแบบว่าดูทีมพี่สิ ทีมพี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ แต่แบบ อุ๊ย ทีมพี่มันตึงเกินไปหรือเปล่าอืม ก็หมายว่าเดี๋ยวเราน่าจะเอาบางตัวออกนะผมนะ ก็ถามว่าจะเอาตัวอะไรออกก็ ทุกท่านก็น่าจะรู้นะครับ ก็น่าจะเป็นยุงนะผมนะ ความจริงเนี่ยผมอยากให้เจนอตออกมาก แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับผมว่าผมยังไม่มีเด็กเนาะ เด็ก ยู อาร์ นะครับ เดี๋ยวรอให้ได้เด็ก ยู อาร์ ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเจนอตออกแล้วก็ ปูบอมออกนะครับผมนะ เพราะนั้นทุกคนก็รอผมก่อนละกันนะครับ ในณที่นี้นะ อ่า แต่ที่รู้ผมปั้นแน่นอนครับนะ ตรงตรงนี้ก็ต้องปั้นอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เอาละมึง โอเคผม แต่ผมอย่างที่ผมว่าอย่างที่ผมบอกกับทุกคนว่าผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเนาะ อ่า ปลุกตื่นอาชูราคาวโตะจงตื่นขึ้นซะ นะผมนะ เดี๋ยวผมจะทำ playlist อ่า ปลุกตัวละครด้วยครับผมนะ ผมลืมทำนะผมนะ เดี๋ยวผมจะไปทำนะผมนะ แน่นอนว่างานนี้สนุกและบันเทิงแน่นอนครับผม โอเค ก่อนจะจบคลิปนี้นะผมนะ แน่นอนครับ เรามา พี พี กันหน่อยดีกว่า เราเริ่มจากการ พี พี ในนี้ก่อนนะผมว่ามีตัวอะไรให้เราได้สู้บ้างผม อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมอยากได้คนที่พลังมันน้อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีอ่ะ ผมลองหาดูแล้วนะผมมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปกตินี่ผมน่าจะเอาอาชูล่าไอ้ไม่ใช่อาชูล่าเป็นไอ้นี่นะผมอะไรนะ อ่า กีกาซาม่าหรือราชาทีหรือเอสอาร์บวกนะผม แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าผมไม่ได้สนตัวมันนะผม ผมสนแค่ว่าตัวที่ผมอยากได้นะผมนะ โอเค พี พี เท่าที่ผมดูเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สู้ใครไม่ได้อยู่แล้ว นั้นงั้นน้อยๆก็ขอสู้ในนี้ละกันนะผมนะ ไป let's go ครับผม อย่างน้อยๆก็สู้ในนี้ก็แล้วกัน เอาแล้วผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอสักครู่ มันกำลังสุ่มอยู่นะครับ เพราะผมอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่านะ เอ่อ อันดับต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะผม เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะสุ่มนานนิดหน่อยนะผมนะ ก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะได้หินอาชูล่ามาผม โดยปกตินี่ผมกะว่าจะไม่เอาแล้วนะหินอาชูล่านะผมกะว่าจะเอาตัวอื่นนะ แต่ก็ไม่อยากจะโม้ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็แบบว่าขอแอคยาวๆเลยละกันนะผมนะ ในเซิร์ฟหกสามสามกูมีแทบจะทุกตัวที่ผมยังไม่มีนะผมนะ แม่งโคตรดีเลยผมโคตร god โคตรอันตรายนะผมนะ อืม โอเค เรามาดูกันนะครับว่าทีมของผมเนี่ยจะสามารถที่สู้ทีมฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าครับผม ซึ่งทีมของผมเนี่ย อ่า โดยปกติผมเอาเนี่ยประมาณนี้ผมนะ ห้าตัวนี่คือห้าตัวหลักครับผม ส่วนตัวสุดท้ายคุณจะใส่อะไรก็ได้ครับผม แต่ว่าด้วยความที่ผมน่าจะช้ากว่าเขา ผมน่าจะใส่เป็นคิงแทนแล้วผมเอามาไล่โจมตีเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เอาเขาใส่เกวินนะผมนะ โอ้ เกวินมา buff speed นะผมนะ ถามว่าเกวินนี่ใส่กับตัวอะไรดี อ่า ทำยังไงดี ผมมาลองทำแบบนี้เดี๋ยวไหม อ่า แบบนี้ก็ได้ครับผม นี่ อ่า แบบนี้นะครับ มา let's go ครับผม ฝั่งตรงข้าม speed เยอะไหมน่าจะ speed ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผม ใครจะได้เปิดก่อนฝั่งตรงข้ามปะฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะผมนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่มีเกวินด้วยผมมีตัว speed นะผมนะจำนวนสามตัวแล้วผมมีทั้ง เอ่อเกวิน แล้วก็ มีเอ่อแฟตนะผมนะ แล้วก็มีซอมบี้แมนนะครับผม ฝั่งตรงข้ามไล่โจมตีมาแล้วผม บับก็ให้ โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้ยังไงครับ <coughs> ปาดปาดแล้วก็ปาดก็ให้ โอ้โห ผมโดนแล้วทุกคน ผมโดนแล้ว เออคือผมโดนแล้ว บับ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 อือ เราก็จัดบางดี อืม แฟดไม่ต้องเปิดครับ แฟดไม่ต้องเปิดครับผม แฟดนี่คือแบบอยู่เฉยๆก่อนเลยครับ เพราะว่าเราไปเน้นที่ราชาดีกว่าครับผมนะ เอ้ยแต่ว่าราชาผมก็ไม่ได้เปิดปะวะเอ้ยเปิดดิ เอาไม่เปิดนี่ว่าตัวกีวินมันเร็วกว่า โอ้โห จบแล้ว อ่างั้นเดี๋ยวเราให้ตัวนี้เปิดยาวๆเลยแล้วกัน บับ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  ยังไงครับ ไล่โจมตีครับผมปึ๊บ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 โอเคครับผม ตอนนี้ก็คือไล่โจมตีอย่างเดียวนะผมนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปึ๊บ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 โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอเค อย่างนั้นก็มีราชาเปิดได้อยู่เฮ้สวยเลย โอเคผมฝั่งข้ามไล่มาผมปับปับปับอือหือ ฝั่งข้ามไม่มียุงครับ ผมว่าน่าจะสู้ได้ไม่ยากครับผม ชิวๆนะครับ อืม เอาไว้ โอ้ไล่ตีใครวะนั่น โอเค แฟดเขานะ เปิด เปิดผมต่อนะผม แฟดเขานะ อืม ที่เขาเอาเกวินมาอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวที่เอ่อมี damage นะผม แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไฟไง ถ้าใช้ก็แค่ลูกเดียวอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาเกวินมานะผมนะ บับบับบับอือหือ ยังไงครับมามาปาบ ต่างคนต่างแรงนะครับ ปึ๊บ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 อือหือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ฝั่งเราข้ามแรงกว่าผมนะเอาจริงนะ ฝั่งผมรูนมันมันกากด้วยแหละรูนผมอะส่วนใหญ่จะได้ป้องกันเยอะนะผมนะก็เลย ได้แค่นั้นนะผม ไล่ต่อครับ บับบับบับอือหือ แต่ข้อดีก็คือฝั่งตรงข้ามมันไม่มีพวกแบบลด damage นะผมก็เลยโดน damage เต็มๆนะผมของผมก็โดน damage เหมือนกัน แต่ว่าผมมีลด damage ก็เลยไม่โดนเยอะนะผมนะอืม เอาไว้ โอ้โห เอาไว้ปึ๊บปึ๊บ <coughs> ไงครับบาปก็ให้หืม นะครับบาปก็ให้โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ย ยังไงครับคิงผมได้เปิดแล้ว ฝั่งตรงข้ามยังไงครับ ปาดปาดปาดโอ้โหโคตรแรงครับฝั่งตรงข้ามปาดแรงมากเลยครับ อาจจะเพราะฝั่งผมมันมีเลือดขาวอยู่มั้งก็เลยปาดแรงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับฝั่งเรามีลด damage ครับผมนะก็เลยไม่ใช่ปัญหาครับผม ครับผมไล่โจมตีครับผมบับก็ให้ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ไล่โจมตีหนึ่งที โหไล่เลยเว้ยฝั่งตรงข้ามก็ไล่เหมือนกัน มาไล่โจมตีต่อครับผม บับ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 อืมไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่งครับเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะผมปึ๊บยังไงครับ ไปได้หนึ่งครับไปได้หนึ่ง เกวินเอาตรงนะมันมันก็แรงแหละแต่ว่ามันมันแรงไม่สุดครับเกวินนะ เพราะนั้นก็เอามาก็เท่านั้นนะครับเรียบร้อยครับผมทัศมกิไปแล้วครับ ยังไงครับปาดก็ให้ ตอนนี้จักรพรรดิเด็กมึงไม่ได้ช่วยเฮียเลยนะครับโดนอีกบาบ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 เรียบร้อยก็ผมโซนิกเอ้ยไม่ใช่โซนิกครับผมอ่าแฟดของเขาไปแล้วนะครับไม่มีแฟดก็เท่ากับว่าคุณได้เสียแขนไปแล้วสองข้างเต็มๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ราชามาด้วยครับผมแม่งไม่มีพี่ดำด้วยเรียบร้อยครับแตกนะผมโอ้โหขึ้นมาสี่สิบเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่า อ่ามันก็สู้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่รู้เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะแพ้อย่างนี้นะผมนะ เห็นไหม rune ที่ผมได้แม่ง rune โคตรกากเลยทุกคนนะ rune แม่งไม่ดีเลยนะครับ rune ที่ผมได้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ rune นิดนึงอันนี้เขาเรียกว่า rune นะครับ อันนี้ป้องกันเดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วกันนี่โจมตีหมู่โอเค แล้วก็อัตรา damage เอ่อ damage วาซัน damage หรือเปล่าโบนัส damage นะผมมาประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ ก็อ่ะดูประมาณนี้แล้วกันนะผมนะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปที่ผมจะทำก็คือนะครับผมปลุกตื่นอาชูล่านะผมนะโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับเอ่อได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมเอาละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมและสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับวันนี้ผมขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะผม yes go ไปวู้ฮู้เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม